คำพิพากษาที่ออกมาวันนี้เนี่ยฮะถือว่าได้คลายข้อครหาทุกอย่างที่คนในสังคมกล่าวหาท่านมาก่อนหน้านี้ไหมฮะ
ผมไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ขายไม่ขายเพราะว่าผมมีหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายบ้านเมืองนะตามกระเบียนบ้านกระเบียนเมือง นะครับข้อหาใครจะกล่าวหาผมยังไงแล้วก็ว่ากันไป นะครับมันไม่ทำให้กฎหมายเปลี่ยนนะครับ
แต่ถือว่าประสบความสำเร็จไหมในอาชีพตำรวจที่โดยเฉพาะสื่อมวลชนให้ความสนใจท่านในเรื่องของหัวหน้าชุดเนี่ย
โอ้แค่พนักงานอัยการฟ้องผมก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วครับนะฮะเพราะว่าตำรวจไม่ได้ไปยุ่งกับกระบวนการ ในชั้นพิจารณานะฮะ เราทำสำนวนแล้วก็ส่งอัยการตามกฎหมายพนักงานอัยการฟ้องให้เราก็ถือว่าผมก็บอกลูกน้องทุกคนนะบอกว่า พนักงานอัยการก็ฟ้องให้เรานี่ถือว่าเราทำสำนวนถูกต้องแล้วเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้ว
ท่านรู้สึกยังไงบ้างฮะกับการที่ทางพนักงานอัยการวันนี้ที่มีการแถลงข่าวเนี่ยทางอัยการมีการกล่าวชมท่านว่าทางพนักงานสอบสวนว่าส่วนหนึ่งที่อัยการสามารถสั่งฟ้องได้ 100% เนี่ยมาจากพนักงานสอบสวนหรือว่าทางตำรวจที่ทำหน้าที่มาเต็มที่
ก็ผมเรียนไงฮะลูกทีมผมดีนะฮะ เราก็เอากฎหมายมาวิเคราะห์การเอาข้อหามาวิเคราะห์แยกองค์ประกอบ นะแล้วก็จับข้อเท็จจริงแต่ละส่วนละส่วนนะ มาเข้าองค์ประกอบเพราะข้อเท็จจริงส่วนไหนยังไม่มีในองค์ประกอบกฎหมาย นะเราก็ไปรวบรวมมาเพิ่มให้มันมี ให้มันชัดเจนเพราะไงการก็ได้พิจารณาง่าย นะครับ
กลัวคุณเปรมชัยเคืองไหมหลังจากพ้นโทษ
ผมไม่ทราบ <laughs> เรื่องนี้ผมไม่ทราบ
ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจ
แค่โอ้โหแค่ผมรับไหว้คุณเปรมชัยก็โอ้โหเป็นประเด็นไปตั้งเยอะแยะแล้ว นะบ้านผมเขาก็ไหว้กันแบบนี้ และอย่างการไหว้มันไม่ทำให้กฎหมายบ้านเมืองมันเปลี่ยนแล้วครับ นะคุณเปรมชัยจะ มีจะรวยหรือจะจนมันก็กฎหมายเดียวกันแหละครับมันไม่เกี่ยวกันแล้วครับ
ข้อกล่าวหาเนี่ยเป็นการร่วมกันล่าสัตว์ป่า แต่ในส่วนของสำนวนที่เราทำเนี่ยเราชี้ชัดได้เลยใช่ไหมครับว่าคุณเปรมชัยเนี่ยเป็นคนเหนี่ยวไก
อ้าว ก็เราชี้ไม่ได้ครับว่าเขาเหนี่ยวไกเพราะมันไม่มีประจักษ์พยานเห็น แต่เราชี้ได้ว่า ปืนของคุณรถของคุณ คุณเป็นหัวหน้าคณะเข้าไป ก็แค่นั้นนะฮะแล้วก็พยานแวดล้อมอื่นๆเสียงปืน นะซากสัตว์ที่พบ